สวัสดีครับผมเนี่ย สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมครับ มื้อนี้หลังเลิกงานครับพี่น้อง4 โมง5 โมงแล้วครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องครับ ไปหาอยู่หากินครับมื้อนี้ครับผมนี่ไปกับก๊อบบริการนี่ครับคุณเซียนครับเลิกงานบ่เสี่ยว
เลิกแล้วเลิกแล้ว
โอเคไปหาอยู่หากินเฮาเออครับเบิ่งเบ็ด เฮ้ยต้องไปเบิ่งไม้ว่าเฮาสิไปไม้ใดพี่น้อง
หาหำเมียวะเมียเลิกคำโม
แม่น
เออโอเคครับผม
ดีสิบเอ็ดฮะ
รอชมกันเฮาสิไปไม้ใดก๊อฟ
เอาครับ
อุ้มไปก่อน
ครับผม
<laughs> โอเคครับไปเดินทางกับซาเล้งคู่ใจพี่น้อง
โอ้เสียดาย อันนี้
หมายเลยก็
มื้อนี้
หมายผู้ใหญ่
เฮาสิมาลักปลาสะลุงผู้ใหญ่ครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นี่ <laughs> ไปเบิ่งไม้ก่อน
มาบนัดบกล่าวครับมาแบบตกใจผู้ใหญ่
มาบุกเลย
ผู้ใหญ่แล้วบ่ฮู้
แล้วเสียเชี่ยวโอ้มีงมพร้อมคนกองมาพี่ก๊อฟ
ผู้ใดห่มม่วงมีปีเพราะ
เนี่ยครับโอ้ในการ ห่อเขามากินพร้อมด้วยนี่ ยังไม่ได้กินเขาอยู่
โอ้ย
ไปเชี่ยวไปพู
เพิ่งลงมา
เก็บไว้ถ่ายดนๆเนี่ยแบตมีก้อนเดียวเด้
เออให้ก็
เพิ่งลงมาอยู่ เพื่อ
มาเลยครับท่านผู้ชม
ป่าแค่มาตัดเวียน โอ้ย
หากินบ่สับนี้บ่เอา
<laughs> เออผมนี่แหละไอ้ตองแล้ววะมีเปนอนเขาท่าปันยัง ไปตึกป่าหรอกนอนกู
บ่ได้นอนบ
โอ่้
ครับ เดี๋ยว
จักแหละ
โอ้ยวัดบัวทันเลย
วะอันนี้
เฮ้ยอยู่เว้ย
อยู่ โอ้ป่านี้อยู่ใกล้
โอ้ยปลานี่
วัดบักแข้งหนึ่งโอ้ย นี่เนี่ย
เอาไฟได้อีกตัวเนี่ย
เอาอ้ายเลย
เฮ้ย
เออ เอาจัดการก๊อฟ
ครับ
โอ
โอ้ย้ป่านี่เฮียโซ่
ปลาขาวหางแดงมันมาจากคลองลุง
เจ้าบ่ได้ปล่อยดิ
บ่
มาจากคลองเลยนี่ฮะ เอาถืออาชีไทยคลิปสั้นมานี่
มันต้องบ่ได้ปล่อยป่านี่
มันมาจากคลองลุง
ปดปดปด โอ้เป็นตะมันวะเบิ่งแต่ตูมันนะ
โอ้ก๊อฟใส่โชว์ตัวดู หากินพอจะมีบ่เอา
ชาวตัวโล
สาวตัวโล
ตาโต โอ้ย
เอาตัวที่สอง
วะ ปิ่งมันได้หาปลานี่ฮะ
มันนี่
เนาะ
ใส่เอาขึ้นมาเบิ่งดูหาเจ้าขึ้นมาเบิ่งดู โอ้ยใส่สวยอ่ะสาวตัวโล
ปอ อ่างเก็บปลามันไว้ใส่ปลาใหญ่เลย
มีสองตัวเลยเด้อไอเชี่ยวยังบ่ได้เด้อ
โอ้หากินพอจะมีตีเอา
เนี่ย
ป้าคือลึกเถอะ
มาครับ ระหว่างตึกป่า เราต้องเพิ่มพลังก่อน
หูก็เว่งมาเลย่
นี
เลือดย่อยมาข้างเลย
อ่อมเนื้อแซ่บๆครับ
กัด มาตัวกัด
ขอเป็นมันมีปลาเลยกินอ่อมเนื้อ
ข้างเลือดย่อยมือเลย ปอกแป๊กไป
ทำข่าวว่าอะไร
อืม อืม
ต้องตบเขาเลย
ซบของน้ำแม่ก็บุบ
กินเครื่องโคกินจุนะ เรียกราบราบ กินไปแซ่บเบาเท่า ตาสวดข้ามเข่าหรือป้าโซปานบักตูม
นี่ครับเสากับปั้นนี่แหละข้ามเข่าเฮาก็ได้ สดก็ออมเนื้อเข้าไปบาดนี้ โอ้ย คักปะยัง สามคำอิ่ม
ครับ บอกคนเดียว งดพ่อนไว้กินเย็น กินพ่อยาใส่ เดี๋ยวผมเรียกได้ปลาสิไปกินไหม
ก้อย ก้อยก้อยปลาเนาะเฮาตอนแรง
กินพ่อยาใส่ซะก่อนตัวนี้ซะ ทึกปลาได้ซะก่อนตัวนี้
โอ้มันมักไกลๆเนาะ
กอบก้อยปลา ใส่ปลา
นี่อยู่นะ
ข้าวหมูแดงหวานลงเลยครับ
สองตัวเลย
เมน เอาวิไพ่เลยนะ
โอ้ปลาเวียนไฟหางแดง
หางเดียวตัวบักใหญ่ทำฝ่ามือทั้งนี้
โอ้ปิ้งมันนี่
มันแม่นอันนี้บ่สอใกล้ๆนี่ มันปลาเลี้ยงไฟ
เดี๋ยวแก้วเราเอาห้างโมเดลลงมันมากินอยู่เห็นฮอตตัวเราอยู่ไปเลย เอาไฟเพราะว่าทั้งนี้เอามาปล่อยตั้งหลาย
ครับ จังว่านี่ปลายังก็ได้
ปลาเลี้ยงไฟเนาะ
ก๊อปไปเลยก๊อป
เดี๋ยวบอกว่ากับลูก
เฮ้ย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 
นี่ไง
เฮ้ยมีไซส์ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีไซส์
มีไซส์
เป็น
เอาแต่ปลาซิวหางแดงว่าพี่
หากินว่าสมีวะ
นี่ครับ
เว้ย สะปลาเลี้ยงตัวสำแคนตัวสำขาได้ตัวสำนิ้วโป้นี่
โอ้ยอย่าบอกว่าซาผู้ใหญ่บ้านเด้อ
อายอายอายเขาได้เด้อ ตายแล้ว
โอ้สิบข้างๆกูไม่
ตายแล้ว
พอก้อยพอก้อย ไปใส่ก่อนโอ้ยเชียวเดี๋ยว
เออเออ
บ่ได้ม่วน นี่ครับ ง่ายไม้ง่ายไม้พี่น้องนี่
อันนี้ไม้แต่ง
มานี่ไม้แต่งอะเนี่ย เฮ้ยปลา3 โลได้กอบใส่วะ
นี่ครับ
นี่
ของผมทั้งนั้น
อุ้ย
เป็นฟอร์มด้วยสิ
คุย
ไม่ได้
เฮ้มีเป็นฟอร์มอยู่
อย่าเพิ่งลงกวนน้ำได้ล่ะ
เรียบร้อย
โอ้โหเลตลกอีกตัวเซียน
เห็นอย่างกอบเอาปลามาปล่อยบ่
เธอต้องให้แม่มานเฮดโซ่ได้กอบเลย เนี่ย
เขามันคือหงายท้องเลยค่ะ
ตายแล้วเอ้ย
นะ
พายปอดมันก็ พายปอดปลา
โอ้
เราไปเอาเฮียลงสิ
เล็กเขา
เสียเอาบอกเก็ต
นี่บ่
ผมยังได้ทานครับ
อยากได้ท่าเนาะ เอาไผ่จะได้ก่อนหมูเอาอยู่นี่ เอาสิไผ่บ่ได้ปลาตัวแรกเป็นขี้ขา
อ้าวเป็นพญาแล้วนี่พญาใหญ่เลย
โบนับไม่ครับ
เลยตาย
นับไม่ครับ
กินแล้วนี่
นี่
ให้ถือกล้องรอดไว้ ปอปากสลาม ก็ไปวางไว้ตรงโคนต้นไม้ใหญ่ไปจังสังเกตง่ายโอ้มาถิ่มแล้วที่ตัวแดนส้มนี่ โตมันบอกก๊อฟ
บัว
โง่ภาพหนาปกได้การเลยรูปนี้ นี่
นี่ไว้น้ำเลยจุบจับเอ็นในท้อง เดี๋ยวก็เอามือข้างเดียวตัว
นี่เหรอ
บอกกูไปแล้วไปแล้ว
ฮะเบสปล่อยฮอตปลาบักสีเบส ปลาแห้งหน่อย
จับจับ เวลาโยนไปแล้วก็ปล่อยเอามือออกหน่อยนึง
บริตลาดกูเบิ่งแล้ว อังกอหลายไว้เรื่องโคกกูหามึงเอ้ย
อันนั้นปิ้งไก่นี่ปิ้งปลา
เธอดูนี่ นี่
อุ้ย
มือ อย่าว่าได้ง่ายง่ายกองฟืนมาใส่ปลา
นี่
เฮ้ย แน่นอนเดี๋ยววะ เหลืองงามเลยวะ
ดู มาพี่มาเบิ่งข้างพี่
ตายเกาะกูแล้วนี่
บ่ก็ดอกมันคือกินหมอกหัว
นี่เวลาโยน เอามือพี่เบิ่งพี่เบิ่งมือพี่
โยน
นี่บ่
ใช้ง่ายไปเยอะ
นี่
จะฮัดไส้เลย
เฮ้
อะไรยากเลย
เนี่ยเขามันยังเข้าไม่เป็น
บ้าพอจะเซียนเลย เงียบกิ๊บบาน
ร้อน
เฮ้ยตอดอีหลีว่ะเมื่อกี้ เฮ้ยก๊อปก๊อป เฮ้ยอยู่วะ
โบนักแต่กลัว
บ่อยู่
นักตะกัว เฮ้ยแบบนี้นะแม่ยังตอดอยู่
เขาไม่เสร็จทุน
มันบ่ได้แม่นสระอันป่าเลี้ยงเลยเธอมาใส่ทุนใส่ทุน
เอาบอก
<laughs>
เออ
เฮ้ยเบ็ดปลอมเข้าไปใส่แล้ววะ
เจ๊
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
หัดตกปลาแล้วไปแข่งตกปลา
ใคร
เขามีเปิดแข่งอยู่
ที่ใส่
สระเลี้ยง
มันคือสุดทางเอาเลยสาเลี้ยงเขาผัดจำกัดปลาได้บาดนี้
โอ้ไอเราคือเซียนนะวะ เซียนกอบบริการ ได้ปิ้งนะได้เห็นว่ากันได้
ตกปลาเนี่ยค่ะ
เรื่องว่าสิ มึงเห็นป่าลมควันวะสิ
ใจบุญปล่อยไปตัวหนึ่ง
<laughs> ป่าลมควันล่าสุด
ไอ้ยังบ่ตายเอาไปปล่อยไหม
เออ โอ้ ได้การเยอะ คุณน้อโอ้ไอเราออกเบ็ดปานมืออาชีพวะ
ลงปึ๊บ
แก้ว
หายกรถ
ยกปลา
ยกแก้ว
ทุย
ใจะเย็นยกเราก่อน
ใจเย็น
เอาล่ามาคอยกินก่อนนี่คอยเพชร
<laughs>
มืด
แก้ก่อนก๊อปแก้ก่อนแก้ก่อน
ร่อนแล้วก็ขึ้นรถ
<laughs>
เพชรไหน
โอ้เบ็ดมันต่อดีว่ะเสี่ยว
โบเบ็ดมันน่ะยัง
<laughs>
เบ็ดใหม่มันน่ะยังอยู่
ยังเลยเนาะ
หล่นแล้วก็เอาขึ้นรถ
เชื้อเพลิงค่ะพี่ตอก
<laughs> มีเสื้อเพื่องมาพ่อมานี่ก็มีเด็กเอ็นมาพ่อมานี่ตึกป่า
อีกคนหนึ่งกำลังย่างปลากับแก้ม
<laughs> อันนี้ทางหลังเด็กอันนี้วะของพ่อครัวพ่อครัว <laughs>
อืม
อ๋อ
โซฟา
เรื่องขี้กระเดือนน่ะอยู่นี่ ไม่ได้ใส่ซ้ำกีตาร์นี่
พี่เชี่ยวเอาไหมคะ
ครับ
โอ้ยเชี่ยวผมกินเหล้า
บ่
โอ้ย
ขาว สอกเลยค่ะ
ซอก
กินเถอะ
ยังล้ำไปหนาอะไรนี่มันพอได้เอ้ย
เอ๊ะ บ่
บ่เหลือ
บ่
เสี่ยวอย่าให้มันกินวะ
ถามดี
เสี่ยวกินมันสิยากให้เฮาได้ <laughs> เปิดแปลงร่างได้
เจ้ายังบ่เคยเห็นมีเชี่ยวตอนเมา โอ้บอกเธอเดียวเป็นเลยเว้ย
เดี๋ยวทำไงต่อ
โอ้แน่นอนเดี๋ยววะ
อย่ากระตุกแห้งไร
เป็นยังคือบ่ต้องกระตุกแฮง
ขนาดฮะขนาด
<laughs>
ไอ้ดอกเบอร์นี่นะ
คิดมุกไม่ทัน
เสียงมาเบิ่งเบ็ดแบบงามเลย
เออ
เอาแล้ว
มันได้กินแล้วเด้เสหาวนี่
ปลาตาขาวก็สุกแล้วเอ้า
เดี๋ยวว่า หลอนแล้วกอบ ทางเขาคือมิดอยู่เชียว
มันไปทางมันอยู่ ปลาตัวเดียวนั่นแหละ
<laughs> เล่นไปเล่นมานี่แหละ
ตัวที่บุซีปล่อย
เออ มัดมือพี่น้องเลยมือนี้ เกินไปสิ โหดเกิน ไป
แค่จะบุเป็นหมอน้อยๆ
อ้ายว่าไปตลาดป่ะสู
ง่ายกว่า
เออเบิ่งละ โทรสั่งเจ๊หน่อยนะครับบ้านหาควาย ครัวไอ้ผมน้ำเด้อ เริ่มเก็บใส่เดือนแก้มแล้วกอบกันเลย
หิวข้าว
<laughs> อยู่บ่กอบ
กินปลาทันสุกนะพี่ใจเย็น
ตาขาวแล้วบ่สิ
จังหน่อย โอ้ผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าน้องปลาขาวตาสุกแล้ว
ปลาตาขาวหัวหน้า
ปลาขาวตาซุก เออ ใจอยู่ดอกป้าว่าไว้บุญใส่นั่นดอก
แย่
มาแย่งว่าวดอก
แย่เพศแยดเว้าสิ
ตีโวกู โอ้เดี๋ยวกูท่าตีเลยกู
เอาบ่กอบ เอาบ่
บ่ บ่ย่าน
นี่อ่ะ
เปิดแม่
เออเปิดก่อนได้ปูด เท
คือเก่า ยังบ่สุก
ปลาตาขาวแล้วบ่
ยังมา เอาไว้แล้ว
ก๊อบมึงนะเจมาเต็มแย่งเลยเต็มทุงแย่งว่าซั่น
ปลาบ่ครับ
ขี่กระเดือน กูว่าเข้าไปตลาดเถอะสิ
ป่องป่อง อันสุกหลาย
บอกแล้ว ทีมไซโกไฟแต่แรกได้กินแล้ว
หมู่เขาถ่ายกินตั้งหลายคนนี่นะ
สิ ฟูดแพนด้าไหมสมพัก
เออคือทรงนั้นแหละ
ไลน์แมนไป
แต่มันตึ้งเลย
เอาขึ้น
โคตรพ่อโคตรแม่แซ่บ แซ่บตายแม่งแท้ ฮ้อน เฮ้ย กูกินแล้วเด้อกูไม่ได้บาป กูไม่ได้ตึกอีกแบบนี้ กิน
หนัก หนัก มึงอะหนักละ
แซ่บแซ่บ
แซ่บประกอบ แซ่บประกอบ
แซ่บหลาย
เซฟอยู่คนเดียวมันวะ
มาแล้วครับที่หน้าเด้งลงมาแล้ว
กลับบ้านครับพี่น้องมื้อนี้โปมาน สิพากันไปตลาดแล้วครับดิโปมานนี่ลีมื้อนี้ ครับทีมงานครับผมเบิกเป็ดกับบักลายหนึ่งได้มื้อนี้นะเป็นน้ำห่อเขามากินนี่บ่มื้อนี้จังประมาณ
ปลาบ่ได้ก็ยากปลาแบบนั้นแหละ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมกับเฮามันไทบ้านครับผมครับ มีเวลากะเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผมครับ เป็นฮอดบรรยากาศเก่าๆครับเลาะสิทธิ์เป็ดครับผมหาอยู่หากินครับ ย้อนอดีตวันๆครับผม แต่ก่อนสมัยเด็กน้อยก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปหาเลาะสิทธิ์เป็ดนั่นนี่แหละครับครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ